หากใครนะครับที่กำลังจะซื้อ ID GTA V อยู่นะครับแล้วพบว่ามันราคาแพงนะครับผมขอแนะนำร้าน IJMGamerShop ได้เลยนะครับก็มีID GTA V ขายในราคาที่ถูกนะครับก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับก็ยังมีสินค้าอื่นอีกมากมายเลยนะครับผมก็มีทั้งช่องทางเว็บไซต์นะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับก็แฟนเพจ Facebook นะครับก็จะรับปลดแบนด้วยนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้าน IJMGamerShop นะครับผมโยก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ IJMGamer นะครับ ครับก็ในวันนี้นะครับคือผมจะมาสอนใช้งานไนโตกันนะครับผมเป็นไนโตโปรโมชั่นนะครับผมก็คือ 2 ตัวนี้นะครับก็คือมี 3 เดือน 50 บาทนะครับแล้วก็ 1 เดือนประมาณ 15 บาทนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาสอนใช้งานกันนะครับผมก็อันดับแรกนะครับผมจะลอง test เป็นตัวนี้ก่อนละกันนะครับผมเป็นตัว 15 บาทนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับล็อกอิน Discord ทิ้งไว้นะครับผมนี่นะครับผมก็จะเปิดหน้านี้ไว้เลยนะครับผมก็คือล็อกอิน Discord อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะกดสั่งซื้อไปเลยนะครับคือผมจะซื้อเป็นตัวนี้นะครับก็กดซื้อไปเลยนะครับ ปึ๊บนะครับพอซื้อเสร็จแล้วนี่ครับก็จะอยู่ข้างล่างเลยนะครับก็จะมีคลิกให้กดรับไนโตนะครับก็กดรับไปเลยนะครับ ปึ๊บก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับกดถัดไปนะครับผม โอเคจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับเพิ่มวิธีการชำระเงินแบบใหม่นะครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับว่าท่านผู้ชมนะครับจะชำระผ่าน PayPal หรือว่าบัตรเครดิตนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมแต่ผมจะเลือกเป็นชำระเงินผ่านบัตรเครดิตนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมนะครับใส่หมายเลขบัตรเครดิตของท่านผู้ชมไปเลยนะครับนะก็เดี๋ยวผมขอใส่ เลขบัตรเครดิตก่อนนะครับ ก็ถ้าหากใครไม่มีบัตรเครดิตนะครับก็สามารถใช้บัตรเครดิตของ Wallet ได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปประมาณนี้นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับใน Wallet ก็มีบัตรเครดิตนะครับผมก็ พอใส่ข้อมูลบัตรเครดิตเสร็จแล้วนะครับกดถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับมันให้ใส่ที่อยู่นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมนะครับใส่ที่อยู่ไปเลยนะครับใส่ที่อยู่ผมแนะนำใส่เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยนะครับแต่ผมจะใส่เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับผมที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษนะครับโอเคพอใส่ที่อยู่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดถัดไปเลยนะครับผม โอเคจากนั้นนะครับกดเอาไนโตได้เลยนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไนโตก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาเช็คดูนะครับว่าไนโตเราได้รับหรือยังนะครับ นี่นะครับได้รับไนโตเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับผม ได้ไนโตแล้วนะครับ ดูชื่อเรานะครับ นี่มีไนโตนะครับก็สามารถมาแบบเปลี่ยนโปรไฟล์แบบอันนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองภาพ เท่ๆดูนะครับเป็นคลิปแบบเคลื่อนไหวดูนะครับ นี่นะครับเคลื่อนไหวโอ้โหเป็นไงโคตรเท่นะครับ โปรไฟล์แบบเคลื่อนไหวก็ได้นะครับ อันนี้นั่นนะครับ นี่เป็นไงโคตรเท่เลยนะครับ เฟี้ยวอ่ะดูดิ เป็นไง โคตรเท่นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ในโตก็สิทธิประโยชน์ของในโตก็มาอ่านกันดูได้นะครับเนี่ย ก็เนี่ยวะ มันมีบอกอยู่นะว่า ในโตมันทำอะไรได้นะครับประมาณนี้นะครับผมเนี่ยอันนี้เป็น อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผม เนี่ยประมาณนี้นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ถ้าใครชอบนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์คนละหนึ่งกำลังใจนะครับแล้วก็ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนเว็บไซต์ของผมนะครับก็สามารถมาซื้อในโตได้นะครับก็มี1เดือนขาย15บาทนะครับ3เดือนขาย50บาทนะครับก็ บางเดือนอาจจะลดราคามากกว่านี้นะครับแล้วแต่ บางเดือนนะครับผมก็สนใจก็มาซื้อกันเยอะๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ